หึ
เออ
สบายดีป้าลุง
สวัสดีค่ะลูก
พ่อกับสาวหล่าคือเก่าจ้าเอ๋ชื่อกี่นนเอ้าลุงงีบลงแล้ว
เฮ้ย
ลุงงีบลงเทียงแล้ว
โอ้โหแล้วมันก็มีดอกไฟเลยมีเสียงนั่นดอก
นี่แหละ
เปิดตั้งนานแล้ว
ห้องดูปลาดามอยู่กับไป
ไปได้อยู่กับไพเราเอื้อยอยู่ด้วยหรือเปล่า
เสียงใดเสียงมันอะไรคือมาดังกระดกกระโดดแท้เอ้พี่น้องเอ้ยดังเลยเหรอเราจะพาเด็กๆไปกินข้าวกับป๋องป่า
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ที่กระท่อมปลายนานะจ๊ะนะจ๊ะใครจะกินปลาป๋องด้วย ฮะสองคนเหรอจะกินปลาป๋อง
ใครจะกินปองปลาปลาปอง
เดี๋ยวน้อยๆถ่ายแม่กันลูก
ใครจะกินปลาปองนะเอามา
กินข้าวกับเด็กๆสามสองตัว
อืม
วันนี้
ตัวที่สามไม่อยู่
อิ่มแล้ว ตัวที่สามไม่รู้ไปไหนอะ
ไอ้สามไปกับแม่ค่ะ
กินแต่ปลา
กินแต่ปลาทั้งวัน
มาเลยพี่น้องมาเลยปลาดำ
อืมกิน
อันนี้ก็ปลาปลาเหมือนกันปลากระป๋อง
ทีแรกว่าจะเอาน้องเติ้ลนอนที่นี่คงนอนไม่ได้ร้อนมากเลย
ไม่แน่มาชิโรมานอน
แต่ตอนกลางคืนอ่ะ มันหนาว
อืมมันลมผัดเย็นวีวีอยู่เฮ้ย
จริงเหรอ มาดึกนี่มาดึกแล้วค่ะ
ไม่แน่พาชิโรมานอนก่อน
อืมกล้วยมาบ่กล้วยมานี่
ฮะ
อ่า
ว่าจะมันบ่อ้วนดอกบ่ปอก
ตอนเองอาบน้ำเนี่ยเองว่าคุ้ยอ้วเองก็จะ
นี่เขาบอกกิน
ก่อนพ่อออกมาเบิก
เขากินปลากระป๋อง
ยังเห็นหมูพุง
อะไรพี่น้อง
ตอนนั้นมันร้องหาแฟนตัวเองอ่ะ
หนึ่งอยู่ตรงหน้าควายตัวใหญ่ประมาณ กับควายห้างตัวนึง
เหรอ
น้องไอ้กล้องอ่ะกล้องอ่ะ
พี่น้องเอ้ยควายตัวมา
มันเป็นกล้อง
กล้วยของมาแบกบ่เห็นบ่
ฮะ มันเป็นกล้อง
เห็นแล้วแบบนี้
เนี่ย
มันชื่อว่าอะไรนะ กล้อง
ก็มันมันมาแต่
มันใหญ่เล่าอะมันบอกไป
กล้อง
ทางใด
ใช้ดอกเล่าอ่ะ
อืม
ต้องผ่างุ้มหัวมันไหวอยู่มันไปนอนหากินหยากินเครือเนี่ย
วันนี้ไม่กินปลากระป๋อง
อืม
กิน
อืมเดี๋ยวสั้นบ่ฮะ
ทำไมไม่แบบกินล่ะ ลืม
มันกินกลางเว้นบ่ได้มันโหด
เอาขึ้นมา
อืมก็ได้กินกับคืน
แต่มันกินกลางคืน
เออจะสีกันนี่นะ
เอ้าซอยซีนลงมากินอย่างนี้จ้ะ
มันใส่โคมใส่หัวมัน มันใส่โคมใส่หัวมันจะกิน
อืมจิ้มไว้ตั้งนาน เอาขึ้นมาได้
มันใส่โคมใส่หัวมันว่ะนะ
นี่ โอ้ มินนี่ดู
โอ้ยน้อยมันหาเด็ก
เอาก็ว่าไปแล้วเนาะมันหมอมาเห็นได้ได้สะ
ยังกินยังกินพี่น้องเอ้ยก็ได้เออมีบางกินอยู่
นี่ดิ
นี่ว่า
หนนะหน้าขู่หนนะน่ะ
ยังมาดำ ใช่ว่าหมู
นั่นน่ะน่ะ ฮะ
เห็นหมูเหรอ
อันนี้เหรอ
เห็ดหมูอยู่ไส
เอ็น
อันนี้น่ากินแน่นี่
เอาถ่านจะพันอยู่
อ้วนไม่ได้กินเองกระตุก
น้ำมันนี่เชียวของเรา
ป้าปั้นเขาเองกินได้เอง
ฮะ
กินอ้าวดิสั
นี่เชียวของเรา
เอาไปเอาไข่ไปเลยอาสิมาแกง
น้ำจุ่มคุมอยู่ว่าแม่อยู่ประดำ เด้มาเลยประดำมาเลยเดี๋ยวจิลงมาถูก
หึ
ตาดี
คือมาค่ำมามืด
เนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวมาโคมมาแม่ลูก
ไปมาเนี่ย
เร็ว
ที่ขึ้นไปเอาไข่พี่น้องเมฆอะ
มันมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
กับขนอน้ำบะ
อืม
เอาถือแกงไข่ให้ผมลุงกินนะ
เปิดสิ วันนี้ลองส่องสิ
แกง
มาลูกมามาอีกอย่างนี้ลงมา
นี่
แกงจิตไว้
นั่นไง
มาลูก
มาแล้วเอาไปของมันกัน
เรื่องมันมีกล้วยห้างอยู่บ่
เรียกควายเหรอไหมอุ้ย
แม่นอันนี้บ่ให้
ใครร้อง
อันอันอันเอาน้ำแล้วมาน้ำอันเหยือกหนึ่งเลยเด้อเอ้ย
พี่น้ำแข็ง
มักใช้หมอกได้ทำไม
มาใส่น้ำแข็ง
ไม่เพ่งมาสองน้ำเกินลงกวดหนึ่งก็ได้หันจังได้สมัย
อืม
มากินกิน
เสียงอะไรมันร้อง
กินเหรอได้
อ๋อ ไม่นี่ลองส่งสิอ๋อ
ยังไง
ใครมันร้อง
เดี๋ยวให้อีกคนชิ้นลงมาปลุก
กระติกตัวหนึ่งในใส่บอ
อยู่เทิงคุณ
มันขึ้นมาค่ะ
บ่มีน้ำดอก
ควายมันพุ่งมา
เอาใส่เหยือกหนนะลงมาเหยือกหนึ่งหนนะแน่ตองอยู่ผีก็มี
มันเปื้อนมือนะมินนี่
โอ้น้ำแข็งอยู่ไหมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมา
มีน้ำแข็งในกระติก
เพราะ
เบิดบ่
มาเด้อมาเด้อ
ควายมันมาแล้ว
เบิดบ่น้ำแข็งมื้อนี้นะ
ยัง
น่ะอันนั้นได้
เบิร์ด
อู้สองเดือน
กินน้ำกินแล้วคือนอน
สบายดีพี่น้องขอกินกล้วยก่อน
ไหนพ่อ
เป็นลิงหนึ่งวันบอก
อ๋อ นั่นไงพ่อเอ้ามันมีวัวด้วย
อ่าวัวก็นอนตอนนั้นแหละค่ะ
ก็งัวเรานั่นแหละ
บักไก่น้อย
ไปก่อนฮะเห็นไหมคะ
มายังไม่เห็นสภาพ
เอาชามาให้จริงหน่อย
น้องน้ำที่นอนใส่
สงสัยจะได้นอนข้างล่างอีกแน่วันนี้ เขาไม่มาเอาเครื่องเสียงเลยนายบอกว่า
เนี่ยแม่มาเอาขึ้นสิหืม
ไอโมบอกว่าเอาไปขายเลย
ใครนะ
พี่โม เอาก้อยมากินต่อ
พี่โมคือใคร
เจ้าของเครื่องเสียงไงมากินลูก
เอาไปขายเลย
ยังไปดำอยู่มา
อื้อหือ
ยังเอาอีก
อืม
บน
ยังเอาอีก
อยู่ในเจกันเมื่อวาน
เสียงกระดิ่งเสียงกระดิ่ง
อีกกี่นาที
ผู้เจ้าบ่ฮู้ว่าควายมาได้นี่นะไปผูกแต่ควายหามากระชนแล้วคันบ่ห้องบอกกัน เสี่ยวแม่มินี่
มันต้องผูกมันเนาะจ้ะ
ถ้ามันเห็นวัว ถ้ามันเห็นวัวมัน ควายมัน เอ้ยถ้ามันเห็นควายควายมันจะร้องเหรอ
บ่ผูกมันก็สิไปแต่เช้าแล้วเฮ้ยมื้ออื่น
อืมใช่เขาจะเอามาผูกกว่าเขาจะเอาจัง
คำเดียว
บ่ห้องบอกอันบักวี่นะ
จิ้มเข้าไป
ไปรับการมันก็ชนมือ
มันไม่มีน้ำก็จิ้มอีกข้างหนึ่ง
หัว
ถ้ามันไม่มีน้ำก็จิ้มอีกข้างหนึ่ง
บ่เห็นติมันหลายชนอีตู้นะไปนำกันก็ได้
ถ้ามันไม่มีน้ำก็จิ้มอีกข้างหนึ่ง ก็นี่ไง
เป็นตุ๊กตาเนาะ
อืม
อืม
เอาน้ำด้วยขอสเปรย์ด้วยบอก
อื
อืม
ม
เออ
นอนด้วยกัน
ไม่ต้องผูกแล้วมานอนนำกันกันนะ
อืม
ไม่ต้องนอนด้วยกันเป็นฝูงนั่นน่ะ
อืมไม่ต้องผูก
อืม
โอ้มันมาแมมน้ำได้นี่เฮ้ยนี่นี่นี่
หึ
นี่ไงมันจะเล่นน้ำ
อีตู้นี่แมมน้ำ
ป้าบ่แม่นหลังน้องๆเองบ่เฮ้ย
ไม่รู้
จังเลยมันย่างมาทางนี้ได้
สงสัย
มันจะลงน้ำกินน้ำอาบน้ำประดามก่อนเนาะ
อืมหลังขึ้นมาแต่
อืมอาบน้ำค่อยมาหมอว่ะ
อืม
ที่ไอ้ชิ้นนั่นใช้กล้วยเฮาปลูกอยู่ดุมกล้วยเฮาน่ะอันนี้กล้วยตาเป้ได้
อืม
ปลูกกล้วยเฮาอยู่ดุมเสียชิ้นแค้นมากลุ่งใส่มัน
ลองกินน้ำเหมือนจริง
ฉลาดน่าเองเนี่ย
จะลงไหนเนาะ
จะออกมาปัดเฮือน ให้เอานมให้น้องกิน
กินน้ำก่อน
หากระยางออกมาปิดประตูแม่ตึงเลือดดังโอ้ย
ไหนไหนแก้วผมไม่นี่อันนี้ผมไม่นี่
แม่บอกว่าอย่าตากแดดปวดหัวเลยนี่เนี่ยจีบตา
ไม่ได้เจ็บตา
ข่อยสงสัยบางออนน่ะอยู่หน้าเวทีแล้ว มีลำเรื่อง
อืม
มีผาป่ามีเอื้อย
มันยังไม่ได้กินมันแข็งไง
อืมมีผาป่า
มีลำเรื่อง
มีแต่ผาป่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเราบอกว่าผาป่า ที่จะซองมาลำเลือง
อืม
อืม
โอ้เจริญพรแล้วนะบอกลำเรื่อง
มีมียายซ้อนวะ
วันที่ 22
จิ้มเข้าไป
อืม
เอาออกเอาออกเอาออก
นี่ก็สิบเจ็ด
แล้วงานบ้านเฮา
จิ้มเข้าไป
บ่แม่นเนาะ
กะก่อน
ก่อน
ไป
ตัวมืออื่นมือฮื้อนี่
ก่อนบ้านเฮาอีก
เป็นแล้ว
มีแต่งานพี่น้องเอ้ยงานพา
สิท่าเบิ่งอยู่บ้านนาโมงเด้อพี่น้องอีลำเรื่องก็ได้
อันนี้ก็สิหอบักเติดเมื่อนอนมันใหญ่มั่ง
อืมบ่ได้ยินเสียงลำเรื่อง อันบัดอันลูกนอนแล้วก็แม่แม่ใหญ่เอ้ยบ่
ใครบ่ไม่ใหญ่บนอยู่หน้าเวทีเนาะง่ายบินนะ
ยายโอ้งมาไว้ลูกเด้อ
ฮะ
โอ้
ไอ้โอ้
ถามคนขับรถดูสิขับรถได้อีบ่มอื่น
อืม
ลงไปแก่มาเมียเนาะเพิ่น
อันนี้โลด
อืม เขาแก่ลายแล้วเฮ้ยก็จะมาได้เลยที่สว่าง
มื้อนี้นะสองโลดสามโลดพุ่นแหละ
ก็จะมาเลยได้ที่สว่าง
ปวดหัวอยู่ อยู่เลี้ยงลูกบ่ทันใหญ่สิตายเลยบ่เฮ้ย
นี่นี่ถังนี้ก็มีเอาถังอันหนึ่ง
ฟ้ากระติกกับบ่ได้เอาลงมานั่นละอีกไม่จะเจอ
ใส่กระปุย เอาปุยใหญ่นะมาใส่ไว้นี่อันหนึ่งก็ได้น้ำกิน
ไอ้เจ๊งเองเนี่ย
โอเคไปดูโทรศัพท์ให้ไอติมหน่อยได้กี่นาทีแล้ว
อืม มาลงไอ้ข้างบนที่รดน้ำนั่นก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช่บอกน้ำมันแห้งแล้วนะ ที่รถต้นไม้เหรอ
ได้เจ็ดเฮ้ย ตอนนี้แปด
ฮะ
เอาไว้เอามาไว้
แปดนาที
ใส่น้ำใช้ อันนี้ไว้ใส่น้ำกินอันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาอีกนาทีหนึ่ง
คือเชียงบ่ได้เชียงใส่
เอาแค่เก้านาทีเกินแค่นั้น
ปิดก่อนมีเรื่องสิเว่านะ
เอาไว้ตรงนี้อะคู่นึงแล้วเอาไอ้นั้นมาปิดไว้
ปิดก่อน
คู่เอง
หึ
อันนู้วางไข่ใส่ระบ
หมอ ปิด
ปิดก่อนนะ
ยายเด้อ
โทรศัพท์ก่อนจัง
เบิ่งมันตรงนอนตรงหน่อยหน้าไข่
ปิดก่อนนะ
ถ่ายลง
ไฟดับอยู่ซื่อๆก็
เย้ มึงฮะ
อืมน้ำอะไรมาเสร็จ
อย่า อย่าเสียบแน่นเมื่อวานมันยังไงเนาะพี่หนกเป็นเท่าไรเถื่อเนาะ
อืม
เพื่อสิได้
มันต้องขยับเพราะว่าปลั๊กไอ้ตัวนั้นมันหลวม
อืม
ข้างบนอ่ะขยับนิดหน่อยให้มันมันสตาร์ท
ติ้งติ้งนะติ้งติ้งหน่อยหนึ่ง
คือว่ามาบ่ในห้องได้หั่นเนาะ
มันมาแล้วอัน
มองได้ มอง
เฮ็ดไหม
มองได้ที่มันได้อยู่
ยังไม่มีเงินต่อ
อืม
น่ะน่ะน่ะ
น่ะมาฮะ
เออได้แล้ว
อ๋อโอเค
โอ้โห แจ้งแล้ว โอ้ทำไมมืดตื้อๆ
โอ้ยมีพัดลมด้วยเหรอ
น้องมินจะนอนที่นี่เหรอ
ทำไมดีจังอ่ะ
โดนมัน จะนอนไปน้ำมันขึ้นจะนอนทางนี้พนม
ฮะ
อีน้อยมึงจะนอนที่นี่ใช่ไหม
อ่าใครจะนอนนี่ครับ
ดอกดอกไฟนี่ต้องใส่บางข้างในผีเนี่ยดอกไฟ
ฮะ ไม่มันบางเสา
นั้นบางไฟเมนบ่
อืมอืม
บางเสาเมนบ่
ใช่บางเสาพยายามเอาไว้ตรงนี้มันจะสว่างหมด
อืมอ้าวอีเอื้อย
อ้าว
กินข้าวแรกก็พากันกินขนมต่อ เด็กๆ
เป็ดไก่เฮาสแปนเก็บกินเศษอันขาวยังสับปะรดเฮ้ย
โอ้ยมันก็ลงมาพี่ละเป็ดน่ะไก่น่ะ
อืม
เป็ดน่ะบ่ทันได้ลงมา
เป็ดไม่ได้ใช่มากเนาะ
หึ
เป็ดนอนอยู่ข้างนั่นเลย
อะไร
ใครวิ่งอะไร
ข้าง
ควายละมาแล้วตัว
นอนแล้ววาย
อ้าวใครวิ่ง
ไหวไหม
ไปแล้วไปจะที่
ห้วยหาก็มา
อันนี้มันถูกวันนั้นนะ
บ่แล้วหาก็มานี่
ยังไม่มาเมื่อเย็นเลย
พ่อใหญ่เปไปหาก็บ่เห็นเราอ่ะ
อ๋อ คนข้างบ้านวิ่ง
เดี๋ยวเราจะไปโหลดคลิปที่ต้นคูณแล้วเราค่อยเข้าในเฮือน
อ๋อย่างปลาอีกแล้ว
โอเคนะ
มันจะโหลดคลิปได้แต่ต้นคูณเหรอ
อย่าคนลงมาเบิร์ดขายเด้อเฮ้ย
ใช่ตัว
อืม
กลัวนะแบ่ง
เมียงเคิงเมียงเคิง
แบ่งเครื่องนะ
แบ่งครึ่งมัดครึ่งหนึ่งมัด
แบ่งครึ่งก็ได้เป็นนัวก็ยังนะอยู่ครึ่ง
เออ มันก็บ่ได้ฮ้อนเด้เนาะพี่นกเนาะ
นอนเย็นเมื่อคืนเย็นเย็นสบายแล้วนอนกับน้ำเนี่ย
อ่ะยาย
น่ะนะมันก็
ไปผูกควาย
นอนกับไม่น้ำไม่
บ่ได้เป็นบ่อนได้ควายนะ
ไม่มีมุ้งเลยเหรอ
อืมนอกจากพัดลมเมื่อคืนสองคน
ที่เขาง่ายอีเขาสาว
อีเขาย่าอยู่ทั้งเถียง
อย่าเบิ่ง
ไปยังได้ตะเวนออก
อืม
ไป
โอ้ยหอมแกงไข่นี่ประดำ
อืม
สุกแล้วเฮ้ย
ประดำแกงจักหน่วย
เดี๋ยวนี้ก็มาจะบ้าน
ห่วยหาหกหน่วยบ่ได้เฮ้ย
หอมห่อยๆออกมา
อืม
นี่แหละค่ะกับข้าวยำแรงกับประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแกงไข่
ตายายอยู่มันจะมีพื้นมีภัยสว่างปะนี่
กินชีวิตอันยังลาย
กินแล้วก็นอน
แม่นะเอาโคมใส่หัวงมมือเห็ดกิน
อืมมันก่อนเนาะมีแต่
ใต้ตะเกียง
อืมเรียกอะไรคิดใต้ป่ะ
กระบอน
อืมอืมนั่นแหละจุดแล้วก็
อืมน้องสะเอือยไปผูกคุ้ยแล้วบัดนี้
เอ้ยว่าจะบ่ตื่นมึงติลูกบ้า
อีเทาอีเทาห้องมันเด้ออีเทาอีตู้
มึงบอกว่ากล้วยของจ้างมึง
อืม
แล้วมึงหูจักคุ้ยไหมอีเอื้อย
มึงอย่าไปจับกล้วยก็จะผูกเด้อ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นไปใกล้เขาหักไม่ได้มันจะจะล่อเรานะวันนั้นน่ะผมกล้าไปใกล้เลยกับไอ้ตัวเมียนั่นน่ะทำตาโถลนใส่เลยป้าจะวิ่งมาใส่เราป้าก็ ไม่เอาแล้วเว้ยไม่ไม่ไม่ผูกแล้ววิ่งหนีเลยไปใกล้ไม่ได้นะไปใกล้
เจ็บบ่เลย เจ็บบ่ อีร้อยนอนนะเอ้ยน่ะบ่มะเร็ง
อืมใกล้เลย
เออแต่ก่อนป้ากะย่านคือกันนะ
อืม อ่ะ
ให้ไปส่งซองนะเฮ้ย
ต้องพระองค์เขาหันแต่ว่า
มาเซ็นกับแม่บอ
เป็นกับแม่กับพี่ชาย
เดี๋ยวใส่เด็กไปอาบน้ำเสร็จตื่นจากนอนไปอาบน้ำแล้วทำมารับไป
โอ้
คือตอนห้า.